สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับหน้าต่างสุนัขห้าห้าก็วันนี้จะมาเล่นเกม LOL Mobile หรือชื่อเกมก็คือ อะไรนะ League of Legends อืมก็มันเป็นเกมเปิดในมือถือ ถือเพราะว่าผมเล่นเกมเนี้ยครั้งแรกอะโอ้โห คนเล่นแบบเยอะอะแค่ อะไรนะจับคู่อะจับคู่มันก็แค่แบบใช้เวลาไม่นานมันแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวจับคู่สำเร็จ <laughs> ก็ไม่เหมือนเกม อาร์ วี อะเพราะว่า อาร์ วี แบบมันชอบจับคู่นานอะอืมจับคู่แบบยังไงอะเอาง่ายๆคือ เดี๋ยวมาเล่นเกมนี้กันเลยมา ก็วันนี้จะมาเล่นเกม LOL Mobile หรือง่ายๆก็คือ League of Legends นะ ก็จริงๆเกมนี้มันก็เล่นในคอม จริงๆเกมนี้มันต้องเปิดในคอมของ Garena นะ แต่ว่ามันเปิดในมือถือก็เลยอยากลองเล่นในมือถือดูเฮ้ย ในมือถือดูแต่ไม่รู้ทำไมจริงๆเกมนี้ในคอมก็มีนะครับ แต่ว่าคือมันจับคู่นานมากนะ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกม LOL Mobile กันเลยมา เอาเป็นเอ่อ พี วี พี อะเอา พี วี พี มา แข่งกับคนจริงเลยน่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวจับคู่ไม่เกินหนึ่งวิเสร็จอ่ะเอออ่ะดูนะไม่เกินหนึ่งวิหรือสองสามวิอ่ะเฮ้ยเกินนี่หว่า <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่ามันจับแค่นิดเดียวอ่ะก็ต้องรอเนาะอันนี้เจออันนี้เล่นกับคนจริงๆเลยถ้าแพ้ก็ก็ต้องลงคลิปแล้วแหละเออเพราะว่าผมทำเกมคลิปรีวิวอืมเอาตัวไหนดีแป๊บนึงทับก่อนเอาตัวไหนดีตัวอะไรดีอะที่มันมาเอาตรงนี้ละกัน
Rules are made to be broken. Like buildings. Or people.
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้น่าจะแพ้ละมั้งเพราะว่าเล่น LOL ในมือถือไม่ค่อยถนัดต้องไปเล่นในคอมอะผมถึงแบบเอาคีย์บอร์ดกับเมาส์เอาคีย์บอร์ดกับเมาส์มาแบบกดปุ๊บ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 แต่ถ้าในมือถือมันต้องใช้นิ้วนิ้วโป้งแบบกดกด skill อะหรือว่านั่นแหละอืมถ้าในมือถือจะเป็นอะไรนะมันเป็นอีกแบบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมแบบเพิ่งมาเล่นครั้งแรกถ้าในคอมนี่มันจับคู่นานมากเลยเนี่ยประมาณสองสองนาทีหรือห้านาทีอะจับคู่โคตรนานอะนานแบบกูไม่รอแล้วกูไปดีกว่านะมา มาเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลย เป็นเกมที่แบบ ตีป้อมเหมือนคล้ายๆ อาร์ วี นะเพราะว่า ถ้า อาร์ วี มันมีแค่สาม skill ใช่เปล่าแต่คือเกม LOL มันมีสี่ skill นะ ก็แล้วแต่บางคนก็ชอบอันไหนก็เล่นอันนั้น เป็นบางคนนะบางคนจะชอบเล่น อาร์ วี บางคนก็ชอบเล่นเกมนี้ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นเกมนี้เพราะว่ามันมีสี่ skill ถ้าเป็นเกม อาร์ วี มันมีแค่สาม skill นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรหรือ ก็ผมก็ไม่รู้ก็ต้องไปดูคนสร้างเกมอ่ะเนาะ มาเดี๋ยวชิ้นแรกจะออกเป็น เฮ้ยมันออกไม่ได้ของ <laughs> เดินไปถ้าเดินออกจากฐานมันไม่สามารถซื้อของได้ ดูดิ โอเค มา
I don't even think once about
skill แรกผมไม่รู้ทำอะไรได้นะ อุ้ยอุ้ยเจ็บอู้อู้มันเอาพี่มันเอาพี่ช่วยด้วยพี่ ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะฆ่ามันได้เว้ย เฮ้ยเอาดิตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยตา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 ย โอ้ยกูตายแล้ว อืม มันยิงพี่อะโอ้โห
I'm crazy.
ก็อันนี้ก็เล่นเพื่อความบันเทิงก็อย่ามีดราม่าละกัน ขี้เกียจ <laughs> ถ้าเกมนี้ ถ้าเกมนี้แบบอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้เจ็บ เออมันจะฆ่ากูปะวะ อุ้ยเจ็บเจ็บ มันอยู่แต่ในป้อมนะ โอ้ขี้แรงมาก ถ้าเราออกถ้าเราออกจากข้างนอกมันไม่สามารถซื้อของได้แต่ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเกมนี้ถ้าเป็นเกม อาร์ วี มันสามารถซื้อเมื่อไหร่ก็ได้อู้อู้อุ้ยช่วยด้วยมันเอาพี่มันเอาพี่ อุ้ยกลับก่อน มันก็นานนะเกมนะ โอเค เหม่อลอยไม่ได้
All part of the plan.
โอ้จะแพ้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่นะเราจะแพ้ไม่ได้นะอีหนูเราต้องช่วยกันดี เสียงในเพลงก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว บึ้ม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 อ้ายใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอันนี้สาว skill อ้ายโดนระเบิดหนู ช่วยด้วยช่วยด้วยด้วยมันจะฆ่าพี่ เราจะตายไม่ได้นะเว้ย โอเคโอเค
Crazy.
เพื่อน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 ไปดูโอ้ยนี่หิวเลือด เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนฆ่ามันได้ไหม โอ้ยโอ้ยไม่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  no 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 โอ้ยฆ่าได้สวยสวยสวยเอาดิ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 เอา มานาหมดอีอ่ะมานาหมด โอ้โหถ้าผมมีเสียงคำหยาบก็ขอโทษทุกคนด้วยละกันเพราะว่าเผลอมันติดพูดไปหน่อย เพราะว่าตอนแรกอะ อืมเพราะผมพูดคำหยาบแบบอีเหี้ยอีสัตว์ก็ขอโทษด้วยละกัน
I only give things one
โอเคตีป้อมเลยเพื่อนโอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อนอ้ายมันจะฆ่าพี่ อืมเอาติดไปแดก <laughs> เฮ้ยไม่มีมานาด้วยเวรกรรมแล้วเอาถอยถอยถอย ถอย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 
What if I had a gun?
โอ้ยกลับกลับบ้านก่อนดีกว่า ถ้าถ้าเรากลับบ้านแล้วมันสามารถซื้อของได้เลยไม่เหมือนเกม อาร์ วี อาร์ วี มันซื้อของได้เลยแต่เกมนี้ ต้องอยู่ในฐานแล้วถึงจะซื้อของได้อะ เออผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อืม
Doctor's note.
ก็ ผมก็ไม่รู้แหละอืมถ้าผมรู้ผมก็แบบบอกไปแล้ว ตั้งโอ้ยโอ้ยไหวไหมเพื่อนเพื่อนมันตีป้อมอ่ะ เพื่อนจัดการเลยเพื่อนไม่ไม่อย่าให้มันฆ่าพี่ อย่าให้มันฆ่าพี่ อุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยสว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 ย สวยนี่ไงอุ้ยโอ้โห มาอุ้ยใส่เกียนใส่เกียนพายุทราดู โอเคตีป้อมไหม
You're not laughing.
อุ้ยจะตีป้อมได้ไหมเนี่ยโอ้ตีไม่ได้ว่ะต้องเคลียร์คลิป โอ้โห โอเค เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวก่อนพวกมันจะมาตีป้อมช้ามากเลยเฮ้ยไม่ใช่ตีคลิปช้ามาก
You're my
โอเคตีป้อม หวายมันมาแล้วมันมาแล้ว อืม ถ้าแพ้นี่ผมไม่รู้จะพูดไงนะอันนี้คืออันนี้เล่นกับคนจริงแล้วก็ เพราะว่าผมกด พี วี พี พี วี พี คือสามารถ อะไรนะ พี วี พี เฮ้ย พี วี พี ก็เป็นแบบเล่นเล่นกับคนจริงเลยอ่ะถ้าเป็น เอ ไอ อ่ะมันจะบอกว่า A เล่นกับ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือบอท อันนี้ผมกด พี วี พี ก็คือเล่นกับคนจริงนั่นเองโอ้โหมันจะฆ่าพี่ว่ะมันจะฆ่าพี่ว่ะเออสวยสวยสวย โอ้ยอ้ายมาด้วยโอ้ยมันเพิ่มเกาะว่ะเยี่ย โอ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ โอ้โหมาแล้วมันมาอย่างเต็มที่เลยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้มันเพิ่มเกาะอีหนูเอาถอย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  เราเราไม่เดี๋ยวเรากูตายเดี๋ยวกูตาย ป้อมแตกยังวะโอ้โหป้อมยังไม่แตกเดี๋ยวเพื่อนกลับไปบ้านดูเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเฝ้าป้อมก่อน
Dreaming without me.
น่ะถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในฐานมันจะสามารถซื้อของได้นะ แต่ถ้า แต่แต่ถ้า อยู่แมปอยู่ในป้อมมันก็ไม่สามารถไอ้นี่ได้มันก็ไม่สามารถซื้อของได้ไม่เหมือนเกม อาร์ วี ที่จะสามารถซื้อของมันได้ แต่ว่าต้องใจเย็นโอ้โหเพื่อนมาแล้วมาแล้ว อืม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอดใช่ไหมเนี่ย เพื่อนบอกน่าจะรอดนะ โอ้โหนี่มึงมาอะไรนะเนี่ย เออผมก็ชอบเล่นเกมนี้นะ โอเคตีป้อมตีป้อมเราตีมาตีกลับ โอ้ตีโอ้ตัวนี้ก็ตีป้อมแรงนะเนี่ย อืม อุ้ยเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บเอออย่าให้มันทำพี่อย่าให้มันทำพี่อย่าให้มันทำพี่เฮ้ยโอ้โหเชื่อแล้วเชื่อแล้วอู้ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันจะเล่นกับพี่ช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหว ไม่ไหวอะไรเฮ้ยโอ้โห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 มาดีมาดีมาดีมาดิครับมาดิครับหนู มา มาเลยอ้าวเฮ้ย บ้านมันไม่กลับเลยนะ อืมเฮ้ยมาดาวพี่ว่ะมันช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยตายหนู โอเคตีป้อม อุ๊ยอ้าวอย่าป้อมเสร็จกู โอ้ย ไม่เป็นไรเราจะไม่กลับจนกว่าป้อมมันจะแตกแต่ก็กลับหน่อยก็ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวกูตาย เฮ้ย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 อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยกลับบ้านทันโอ้โหรอดมาได้ไงวะกู มาต่อ อันนี้คือผมเล่นในมือถือเพราะว่าถ้าในคอมมันจะแหลก
Now where was I? Right.
อ้าวลืมซื้อของแล้วโอ้โหไม่น่ะผมเล่น อาร์ วี บ่อยแล้วผมเดินแบบมันคิดว่าจะซื้อของได้แต่ที่แท้ผมมาเล่นเกม LOL โอ้มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้ลืมเลยก็ขอโทษทุกคนด้วย อืมไปไหนวะ เนี่ยเนี่ยเจอละเจอละ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนโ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 นฟอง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 กี่ฟอง ช่วยบอกพี่ด้วยช่วยบอกพี่ด้วยช่วยบอกพี่ด้วยมันเอาพี่คนเดียวเลย เออน่าจริงเลยเอ้ยเออสวยแต่ผมไม่รู้ว่าเนี่ยบอทหรือกับคนเล่นแต่คือผมกด พี วี พี อ่ะเพราะว่า พี วี พี มันจับคู่คนเล่นคนจริงอ่ะเล่นคนออนไลน์เล่นแต่ถ้ามันถ้ากดไปที่ เอ ไอ ใช่ นั่นแหละคือ จะเล่นกับบอท โอเคถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยละกันอ่าเพราะว่าลิ้นผมสั้นนิดหน่อย ไม่ ไม่ไหวแน่ เจ็ดสิบจอดึงโอเค อืม โอเคสวยสวยสวยโอ้ทีมเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยโหดเกิน มาตีป้อมเลย ลุกมาแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยผิดเบ้าผิดเบ้า สวยออกมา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 ลูกเอ้ยเป็นแทงออกมาออกมา เฮ้ยจะตีป้อมกลางเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเจอเกินไปมั้งแต่ตีอ้าวทีมศัตรูยอมแพ้ซะงั้น เอ้า โอ้โหผมตายเลย โอเคก็เกมนี้มันเปิดให้เล่นบริการแล้วก็ เปิดบริการให้เล่นแล้วก็อย่าลืมไปโหลดเพราะว่าเกมนี้ LOL มันใช้พื้นที่ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะผมไม่รู้ว่ามัน หนึ่ง จี บี อ่ะ หนึ่ง จี บี ก็เท่ากับ หนึ่งพัน นะถ้าใครสเปคต่ำๆนี่อย่าเล่นเลยเชื่อดิ โอเคเดี๋ยวผมกลับก่อน สำหรับเกมนี้ก็ก็สนุกนะเพราะว่ามันมีสี่ skill นะไม่เหมือนเกม อาร์ วี เหมือนมันใช้แค่ได้สาม skill แต่มันสามารถซื้อของ อะไรนะซื้อของเดินไปไหนมาไหนก็ซื้อของได้เกม อาร์ วี นะแต่เกมนี้มันไม่สามารถที่จะแบบเดินไปซื้อของได้ต้องอยู่ในฐานเท่านั้นจึงจะซื้อของได้ก็ใครอยากเล่นก็ ไปโหลดเล่นกันได้นะก็ วันนี้ก็เฮ้ยมันมันมีแต่ก็อยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้ย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ จบแล้ว ผม ไปทำงานบ้าน ล้างจานกรอกน้ำนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสลัดเอ้ยสลัดเอ้ยไม่ใช่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอืม